เอาละครับผมสวัสดีก็นะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ลุยกันต่อครับผมงานเอ่อ อะไรล่ะบะเอ่อไร่นาส่วนผสมครับผมทำถนนทำถนนนะครับผมวางท่อนะครับโอเคบายเดี๋ยวเรา เอ่อเริ่มขุดตรงนี้วางท่อเดินระบบเอ่อระบบน้ำ ระบบประปาระบบไฟฟ้านะผมนี่ครับผมเนี่ยก็เดินตรงนี้แหละใช่ใช่หรือเปล่าวะ เอ่อหรือว่าเป็นทำเป็นท่อระบายน้ำวะเอ่อไม่น่าจะใช่นะน่าจะเป็นระบบเอ่อน้ำมากกว่าครับผม เพราะว่าหมู่บ้านใหญ่ๆเขาน่าจะทำกันแบบนี้นะครับโอเคนะก็ลุยกันไปเลยผม ลุยกันไปเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โหผมคิดถึงอ่าภาคสามเหลือเกินคิดถึงมุมมองบุคคลที่หนึ่งว่ะงานแบบนี้เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมขอเล่นเกมนี้ให้จบก่อนนะครับ เฮ้ยเล่นเล่นภาคนี้ให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย เอ่อเดี๋ยวค่อย อะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นภาคสามเนาะ นะครับผม ก็ผมกลัวว่าภาคสี่ออกมาจะไม่ได้เล่นนะสิ <laughs> โอ้โห เฮ้ยแล้วมันยกไม่ขึ้นน่ะอ๋อ ก็กลัวจะไปทหารก่อนนะผมเอ่อภาคสี่น่าจะออกปีหน้ามั้ง น่าจะถ้าถ้าจำไม่ผิด ถ้าถ้ามันออกเหมือนกันน่าจะเดือนเมษายนนะผม เพราะว่าภาคภาคสามก็ออกปีสองพันสิบเก้าเดือนเมษาใช่ไหม นะผม ก็เอ่อสองพันอะไรล่ะ ภาคภาคสี่น่าจะออก น่าจะออกเมษาเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดาๆไปผมเพราะว่าตอนนี้ทั้งเพจทั้งเว็บไซต์อะไรยังไม่มีข้อมูลของภาคสี่เลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ โอ้โหโดนแท็กรัวๆครับผมโดนแท็กรัวๆนะครับผม แหมอันนี้ก็ตักดินไว้เอ่อเตรียมไว้ถมครับผมเตรียมถมนะครับอือหือ อือโอ้โหดินแข็งครับผมดินแข็งโอ้โหเนี่ยมัน มุมมองแบบนี้มันดูยากครับผมมัน เรียกว่าอะไรมันมันผมขี้เกียจหมุนตามนะเออเนี่ยมันต้องหามุมมองไปทั่วเนี่ยมันดูภายในรถไม่ได้ โอ้โห ขี้เกียจหมุนตามไม่ใช่เลยหรอกนะครับ <laughs> เขาน่าจะอัปเดตมาเนาะเออ แบบว่าน่าจะปล่อยอัปเดตมานะโอ้โห แม่งมึงแบบว่าภาคสามดูมุมมองภายในรถได้ภาคสองแม่งก็ทำไม่ได้ <laughs> อะไรของพี่แกก็ไม่รู้โอ้โหไปไปเดินต่อไปครับผมทำต่อไป ไม่ต้องบ่นไม่ต้องว่านะครับผมนี่ครับขุดไปเรื่อยๆครับผม จื๊บนี่เจอดินแข็งก็ขุดไปเรื่อยๆครับผมนี่ งัดทั้งงัดไปเรื่อยๆครับผมปึ้งนี่ครับผม เกาไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับผม อย่าไปอย่าไปฮะไฟ ดึง control เข้ามาหักบุงกีเข้านะครับผมโอ๊ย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  <laughs> เพิ่มนี่ผมเทป้ายชื่อปึ๋ง ป๊าบนี่ครับผมเทไปครับผมจ้วงไปเออ นะครับนี่ครับ ก็อย่าลืมเอ็กซเรย์ดูด้วยนะเอาให้สีเขียวเอาให้มันเป็นสีเขียวให้หมดนะผมอย่าให้มันเป็นสีแดงนะ ก็อย่าลืมเอ็กซเรย์ดูด้วยนะครับ เนี่ยขุดออกไปเลยขุดออกไปเลยครับผม เป็นคลองเลยนะเป็นคลองคลองคลองส่งน้ำหรือเปล่านะ <laughs> คลองส่งน้ำบ้านบ้านผมเขาเรียกคลองคลองอีสานเขียวนะครับคลองอีสานเขียว แต่ว่าอ๋อภาษากลางเขาเรียกคลองส่งน้ำนะครับผมคลองส่งน้ำ เบอร์โอ้โห วางฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย วางฝั่งนี้ได้ไหม <laughs> ดินดินภาคสองนี่จะไม่สมจริงเท่าภาคสามนะภาคสามสมจริงกว่านะครับ ก็เป็นเวอร์ชั่นอัปเดตมาเยอะแยะเลยครับผมแต่ว่ารถก็รถก็คันใหม่ก็มีครับผมรถใหม่ก็มี ครับ ป๊าบป๊าบโอเคงัดมาผม โอเคภาคสี่ออกอ๋อผมน่าจะไปทหารนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าเนาะ น่าจะได้แหละมั้ง <laughs> น่าจะได้มั้ง ปึ๊บโอเควางลงครับผมแล้วก็งัดมาอึบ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 อ่า กว่าจะได้นะครับ <coughs> โอเคเทไปผมเทไปป๊าบนี่ผมจกมาเออจกเออ นั่นแหละโอ้โหดินดินแข็งใช้ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเขตทะเลทรายดูดิดูภูเขาลูกนั้นดิ <laughs> แล้วตรงนี้มันจะเหลือเลยว่าถ้าจะเอ่อจะให้มันไม่แข็งมันจะเหลือเหรอ โอ้โหดินแข็งนะครับดินแข็งนะ ดินแข็งใช้ได้เลยนะครับอือหือฟู โอ้โห ยาวไปผมยาวไปเชิบ งัดมาผมนี่ จกไปเรื่อยๆครับผม บ้านผมเขาเรียกจกนะจก หรือหรือจะเรียกอะไรก็ได้แหละมันแต่ว่ามันมีคนเออแบบว่าเออโลกสวยนิดนึงอ่ะแบบว่าเรียกผิดนิดหน่อยก็เอออันนั้นอันนี้ อ๋อก็คือแต่ละที่เขาเรียกไม่เหมือนกันนะผมก็คือ แต่เออมันเรียกไม่เหมือนกันแต่ว่ามันเข้าใจเหมือนกันนะผมก็ไม่ว่ากันนะครับ มีบางคนโลกสวยไม่ใช่พี่มันต้องเขาต้องเรียกแบบนี้ ผมเรียกรถเกตเออรถเกตมันไม่ใช่ไม่ใช่รถเกตพี่นี่รถแท็กเตอร์โอ้โห มันเรียกเหมือนมันเรียกยังไงก็ได้ครับผมมันเรียกไม่เหมือนกันนะครับแต่ละที่เนี่ยแต่ว่ามันเข้าใจเหมือนกันนะครับ บ้านผมเขาเรียกรถเกตกันผมก็เรียกตามเขา นะครับ บางทีก็ไม่ต้องเป็นทางการก็ได้นะครับผม โอเคก็วางไปผมยาวไปครับเราก็จะขุดไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้มันกี่นาทีแล้วนี่อ๋อห้านาทีเอง นะครับขุดไปเรื่อยๆจนถึงนู่นแหละนะครับยาวๆไป ทำงานจริงๆนี่เอ่อต้องขุด เอ่อต้องขุดไปถึงนู่นเลยนะครับ อือโอเคยาวๆไปครับผมยาวๆไปนะครับผม ฟ้ามันเรียบหรือเปล่าเนี่ยไหนดูนี่มันเรียบหรือเปล่าวะไม่ไม่เรียบนี่หว่า โอ้ยโดนแท็กเต็มเต็ม กุดโดนแต่แท็กตัวเองอะไรก็ไม่รู้ดิงงตัวเองเหมือนกันนะครับ ป้าป้าขูดงัดมาอ๋อว้าวโอ้โห งัดเข้ามาปั๊บนี่ยกขึ้นเออนี่ครับผม ก็สเต็ปการขุดของผมตรงนี้ก็คืออ่าขุดคลองแบบนี้ก็คือ เนี่ยผมยืดลงครับผมยืดลงก็งัดดึงดึงเข้ามาครับผมดึง control เข้ามา ยกยกเอ่อยกบูมขึ้นนิดนึงครับผมนี่เลี้ยงเลี้ยงบูมนะผมเลี้ยงเลี้ยงบูมแล้วก็เลี้ยงเอ่อ เลี้ยงมุงกีนะครับนี่นี่เนี่ยก็งัดแล้วก็ยืดพอตักดินเสร็จแล้วก็ยืด arm ออกไปแล้วก็ยกขึ้นครับผมแล้วก็หักบุ้งกีเข้านะครับแล้วก็ดึง arm เข้ามาครับผมแล้วก็เท เทก็ เอ่อเทไอไอตัวนี้จะไม่เท จะอะไรวะ จะไม่เทแบบเหมือนเขานะเพราะว่ามันมันกองดินมันอยู่ใกล้ไงก็ตักขึ้นมาแล้วก็เทแล้วก็อ่าหงายบุ้งกีครับผมแล้วก็ดึง arm ออกไปนะครับเพราะว่าบูมเรายกสุดแล้วนะครับ นี่แล้วก็เวลาขุดก็ขุดนะผมงัดเข้ามานี่ผม ปั๊บนี่เวลาเทก็เทแบบนี้ครับผมปึ๊บเทแบบนี้แล้วก็ดึง arm ออกไปนะครับให้ดินมันหกเองนะ หงายบุ้งกีแล้วก็ดึง arm ออกนะครับผมยืด arm ออกนะครับ ดินก็แข็งใช้ได้ครับผมแข็งใช้ได้นะ โอเคงัดไปเทไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับ ว้าวโอ้โห ไปเรื่อยๆครับผม จวดจวดครับผม อ่าจวดไหมล่ะจวดไหมล่ะเราสามารถตักดินไปขายก็ได้นะเอ่อท่อนนี้ช็อตนี้นะครับ สามารถทำเป็นโคกหนองนาก็ได้นะ <laughs> ไม่ทำดีกว่าไม่ทำดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาทำเดี๋ยวพาทำโคกหนองนาอ๋อใน ในเวอร์ชั่นภาคสองเนาะ <laughs> โคกหนองนาผมโคกหนองนา ใครเขาทำกันเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับ มีแต่เรานี่แหละนะครับผม ผมก็ความคิดสร้างสรรค์เนาะอยากให้มันแปลกใหม่นะผมไม่อยากทำภารกิจมากนะครับเดี๋ยวจะเบื่อเอานะครับ แต่ว่าภาคสองนี้ต้องทำภารกิจให้มันจบนะ เดี๋ยวค่อยนอกลู่นอกทางครับผม โอเคฟ้า จึ๊บนี่ผมงัดมาเออ ดินมันก็ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่แข็งนะถ้าถ้าความเป็นจริงมันต้องแข็งนะครับ <laughs> ถ้าความเป็นจริงนะ ดินต้องแข็งนะโอ้โหผมขับ control คุณปู่เลยนะครับ <laughs> โอ้โห ดูดูจากการโยกก็รู้ว่าผมดูจากการโยกก็รู้นะแหม control คุณปู่เลยครับโอ้โห เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะทุกคน แหมโอเคขุดคลองเท่านี้ก็น่าจะเสร็จเนาะ น่าจะพอมั้งครับโอเค ไหนกี่นาทีแล้วนี่ โอเคเก้านาทีแล้วผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ลาทุกคนไปก่อนนะผม ก็ ชมไปบ่นไปนะผมขุดไปบ่นไปเรื่อยๆนะผมอย่าถือสานะผมโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ โอเค